สุขสบายดีสำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ที่ติดตามเขาเบิ่งเขาชมทั้งสองป้าเม้าสบายดียามบ่ายๆ ทักทาย เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศเด้ออยู่ทุกหมองทุกบอน ป้านวลออกเมื่อนาบ่หรือเงียบแท้ เสียง เสียงพี่สังอีกกระทึกนึกน้อง ทางหลังบ้าน อืม อีเจมันเห็ดหยังบ้านนี่ อีเจตัดตกไม้ แปนเอิดเติด อีเจหน้าแดงตัด ต้นไม้แปลนเลย ตัวนี้เอาลงบ่ได้บ่ มันตรงบ่เฮ็ดก็ดีอยู่ <coughs> มันยังคือแงวแงว เป็นจางป่าง เอ้ยเสียงอึกกระทึกคึกโคม <laughs> เฮ้ย เสียงอึกกระทึกอยู่
โอ้ยแน่บ่มาตอนอึกถูกนะเฮ้ย
หาก็มาแต่นา คือว่ากายเมื่อหน้านอนกึ่งดึงอยู่
เอานอนหลังจากคันแล้วทั้งนี้โทรมาก็ลงมา
เออโตมาแต่ผู้ สัมพ่อเผื่อเองมาฮอดแล้วแป้นจากปากอยู่
สบายดีพี่น้อง
โว้ย
มาทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย พกเพื่ออะไร บักลงเบิดเลย
เอาไว้บุกกกมังย่อมนี่ กกมังย่อมเอาเมียนบ่
อันเมียนซะก่อนบัดซุปเพิ่นลงมาให้เพื่อนหน่อยสิบัก
อืม <coughs>
บักต้นม่วงต้นบักต้องได้ต้นหนึ่งต้นหนึ่งท่านบัก
ใช่
ต้นใหญ่เด้ต้องหาหลายคนมาดึงซะก่อน
มันตรงเนาะ
เออมันตรงต้องหาหลายคนมาดึง
ดึงหง่ามันบ่
ดึงต้นใหญ่ไม่ได้งามลงเลยเด้
ดึงต้นใหญ่มันเนาะหง่ามันลงไปป้ามะขามคือดกแท้น่ะ โอ้ดกว่ะฮะ อ่า
แล้วจะว่าขึ้นเพิ่นอันนี้คิดมันขาด
ผักกลุ่มน่ะเด้เฮ้ย
บ่ทันเอาลง
คือบ่ลงโลดผักกลุ่มน่ะกินกับบ่ได้อิหยังกับบ่ได้อยู่ไปผู้
อย่ามันถับสายไฟเขา
ใช่
อย่ามันถับสายไฟเขาต้องหาเสือกมาดึง
เออนั่นน่ะบ่
เออมันพอเขาดึง
ใช้ไพ่ไพ่อ่ะนะ
สายไฟกันก็
โอ้นัดกันบ่ใส่เสื้อนี่ นัดกันบ่ <laughs> คือว่าอยู่คนละที่
คนจะคนละที่ละแดนมายังได้ใส่สีคือกันนะ
อ่าคนละที่พวกคือเขียวคือกัน
กันนั่นแหละจังหวะได้ลงมาพ่อกันน่ะ
อืม
เอาบนัดได้โทรมาแล้วว่าสิเข้าบ้านเด้อห้านต้นม่วงเออว่ะ
อืม
นอนอยู่ แดงไร
โอ้ยหอนเด้
ว่าคันเทิงไปกะมันสิห้านเนี่ยก็เลยห้านมันแล้วซะ มาตอนไหนเห็นเต็กและเสียงสนั่น สองเครื่อง
ตัดสองเครื่องพอ
เออ เอาผู้หนึ่งขึ้นเทิงผู้หนึ่งใต้จุฬาเลย
ป้าเออมาหุงปลานวลเนาะ จะมาดกแท้น่ะ
ลบอะไรยังวะ
บัดมีละบ่อยากได้ซื่อๆอยู่
อืม
อันเห็นหลายละบ่อยากโลดปากนี่ คันบ่เห็นละอยากอยาก
มีแนวหนึ่งมีมีถ้ายังอยากมี
อีหยัง
เงิน
เงิน
เงิน สวัสดีพี่น้องมาทำความสะอาดนะเพื่อนอาแม่แหล่เพิ่นมื้อนี้ เออฮัก ซิดซิดแล้วแหละ
โอ้ต้นนะค่าสายไฟนะเว้ย
เออใช้ใช้ใช้ ใช้ไฟเขาอยู่นี่
อืม
แล้วมันฆ่าปะนะคะมันบ่ฆ่าก็ลงเบิดเลย คนแรกสุเพิ่นมาย่อเฮือน ลูกแรกอยู่สิได้บ้างรถแห่
นะจังดึงลงเนาะเฮ้ย
ดึงลงเด้
มันจังแล้วบัดเดียวบ่
เดี๋ยวแล้วบัดเดียวเลยต้นนี่พอมันลงมานี่มันง่าย
อืม มันงามันอันนะ
เออต้นน่ะมันง่ายบัดเอางาลงเบิดละบัดคันสิบักไปยะมันลงทุกแห้ง
อันนี้เอาไว้กินก็เนาะมันห่าง
ตัวนี้ไว้กินก้อนมันห่าง
เอาไว้เฮ็ดโฮม
ไว้ที่โถมซะก่อน
ขั้นตอนกับตอนเทิงเฮ้ย
มันจะยังเฮ้ยข้างมือ
ฮะ
ข้างมืออีกซะก่อน
เอาไว้ซะก่อนเนาะ
อืมไว้ซะก่อนไว้กินหมามันก่อน
มักพางคือบ่เห็นมีวะ
มันเผาเลย
<laughs> คือบ่อาดลงอีกซะ บ่คือบ่อาดลงเห็ดพื้นแล้ว
อ่ะลงกับค่าสายไผ่คือเก่า
ดึงมาพี่
พูดแหละบัดข้าวทมดินเพื่อนจะกิน
เออ
แม่จะเอาดินเขาอีกเด้ เอาดินมาเขาเพื่อนอีกเด้ประเทศดิน
นี่มันบ่พอบ่นะ
เอาโกโตไม่เด้อก็เอาดินเขาตะคุณแล้วว่า
เอ้ย
เอาดินเขาห้องมันหันเด้
สูงอีหลี เอาขึ้นอีกบ่
เอา อันนี้ครับบ่ได้ซุ้มสำเพื่อนใหญ่ดอก
ให้มันเป็นบันไดลงมานะเฮ้ย
เออเห็ดขันไดลงมาสามขัน
เออมันจังบ่เสียอะนะ มันจังบ่สูงแห้ง
มันจะบ่สูงว่าเห็ดหลดลงมา
เห็ดรถละเห็ดผักเนาะ
เออ ว่าขันไดสามขันขึ้นห้าเฮือนใหญ่
อืม
เห็ดลงมา ใครอยากได้แกงคูนมาเคี่ยวเอาเคี่ยวบอกเขาเด้อใครอยากเอา
นี่
คูนเคี่ยวมา
ห้อยเธอก็บอกตี
เสือบอกพ่อใครเสือใครต้องการเด้อแกงคูนเขาบักมาแล้วสิ พอดีอ่อนเลยนี่
อืม
พอดีเนื้ออ่อนเลยนี่วะ เงินค่ะ น้ำมันเพิ่นก่อน เงินค่ะน้ำมันเพิ่นก่อนวะ
มันสูงแห้งเนาะเฮ้ย อืมมันหลุดเห็ดหยาก
เนี่ยเฉลี่ยเนี่ย
อืม ป้าแดดเฮ้ย มากระถินป้าคันแม่นอยากปอกใส่ตำมะคุง แป้นเอิดเติดอยู่บ้านนี่ เฮ้ยเอาไปจูดที่แม่เฮ้ยอันนี้นะ มวยนี่ เอ็งได้ยินผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าเอามวย มันเป็นพายได้ หวดมวยนะ
จูดเข้าก็ขยะ
เออไม่เฒ่าอันนั้นได้ว่าไม่เฒ่าใหญ่เจ้าค่ะไม่เฒ่ากองนะ
เป็นพายและมุ้ยมุ้ย
กุ๊ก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 ไป ล่าว่าไปไล่ไปแล้วพอแม่นมวย พอเฒ่ากองนะแล้วว่าเอาให้ฟัง เออ
มันเป็นไพ่ได้
เล่าเลยบอกลูกบอกหลานสู้อย่าเอาไว้เด้อเราว่าจุดถิ่ม มันเป็นพายอีหลีใด ป้ามันจังมาแปลนหูแปลนตาแถบ้าน เว้ยก็เอาไว้กินนี่แหละเนาะ เอาไว้เป็นห่ม
ผู้กะโลนี่เพิ่นบ่จงไว้ทับแต่งบัวแน่เนาะ
ห่มค้ามมาแล้วมันสิงาม เอาไว้เป็นห่มห่มค้ามนะ สองกกบ่เฮ้ยฮะ
เขาครบ
พอดีอยู่แดนเลยฮะ
นี่อยู่แดง
อืม เอาไว้เป็นห่มได้กินหมากอีก มัน
ไปที่ทางน้ำจะที่ทางมองได้ยังว่าทาง
มันใหญ่กับตอนมันไว้เห็ดอ่ะนะ
ทางน้ำที่ทางได้นี่ทางแคมโตผมว่าทางพี่
ตอนเห็ดพื้น อย่ามาแค้นเด้อจังนั้นพตีว่าห้องขี่ห้องโต๊ด พี่แถวข้างๆแถวพี่
เบียดลงโลด
ฮะ
แถวข้างๆแถวนั่นแหละอย่าเอาไปใกล้อัน
เบียดลงแถวนี้ก็ได้
เอ็งก็ยังง่ายแหละมันใกล้นะฮะ เอ็งยังง่ายไปทางหน้าแหละ
ว่าเบียดลงขี่ของเฮานี่ละ
นี่จ้าว่ะ พอดีห่มคามเด็ก
อืมอย่าเอาใกล้หักไม้เลยเด้อบ่แล้วมันแหยก
อืม
บ่แล้วมันแหย่ท่อแตกทั้ง
นี่เราได้เบียดลงนี่โลด
เออขั้นบ่ตอนมันความลุงแหละ
มันจังบ่เปลืองพื้นที่
บ่ได้ต่อทางนี้ดอก
อืม แน่ทั้งพี่แล้วเก็บก็ง่าย
อืม
ต่อท่อก็ง่าย ต่อไฟก็ง่ายคือลุงแหล่เว้านะ
ติดเครื่องหรือบ่
โอ้ <laughs> ง่ายเบิด
แต่ของเฮาก็ยังทางที่เฮาว่าจะเอาเบียดลง เฮาก็เอามาหน้าเมียอยู่เพื่อนเพราะว่าตั้งเขาไปเอาอยู่พุ่นแต่ว่าบังหน้าเพื่อนอีกคือ
เออผมไปใส่ทั้งหน้าเนาะ
อ่า
ของเฮาน่ะแอบทั้งข้าง
เออแอบค้าง
อ่า
มันจะบ่เปลืองพื้นที่ลงไพ่ก็ง่ายเดินท่อก็ง่าย
อืม ข้าจิเขาลอมมันเพื่อนอ้าผลุดบ่ลมข้าจิ ข้าจิเอาขางเงื่อนทางนี้ก็
เออ
ของโตบ่เฮ้ย
ฮะ
ของโตบ่
แมวนะ
อืม
เออกองพ่นหนึ่งบ่
ของเพิ่น ของเฮานะ
มันมาหนูอยู่
บ่ยบ่ว่าแหละอิหยังก็บ่ยัง
ประมาณหนูนี่จะคอน้ำ
ของ ของเฮานะกล้อง
อุ้ยบ่ไปหมอเอ้ย ผู้ยันเองเองว่าสิจับให้นางหลับ
หนูเฮือนเองนะบ้าโธ่
มันบ่ให้จับ
อืม
น่ะจับจับได้แต่บักนะเองผัดเองผัดแพงมัน
บักทุกคนน่ะ
ไอ้ มันหล่อกว่าโม่ได้บักนะ
ของเฮากับซีนี่แหละ
อืม
อันเดียวกันโลด
ทองดำทองดำ ทองดำบักทองดำทองดำนั่นเห็นบ่ มันหูภาษา
โอ้โหตัวนั้นก็อยากมา
ทองแดงกัน ไปน้ำผู้เจ้าเลยไปใส่กับไปน้ำ
อืม
น้ำเองมาได้นะ
เทิกเบิดบ่เฮ้ย
แม่ตัวหนึงเฮาอยากเอาตัวแม่น่ะให้ มันบ่ยอมมันยันเฮา
อืม ตัวแม่บ่ตัวนี้นะ
ตัวแม่
ทองดำทองแดงทองเหลืองบ่
เออ เอาคลิปนี้ยาวแล้วพี่น้องจบไว้สำนี้ก่อนเด้อ บ๊ายบาย